ครับผมนี่นะครับ วันนี้ ก็ เอฟ ซี ก็มาเยี่ยมมายามสำหรับพี่เขา เจอกันอยู่วันนั้นก็ อ่ากินอ่อมหนู <laughs> ด้วยกันชวนกินด้วยกัน
เอาเอาหนูแล้วก็
อ่า
ส้มตำ
มีอะไรฝากพี่เปิดร้านอะไรอะไรนะ
อ่าอะไรแล้วตัดอ้อย
อะไรรถตัดอ้อยเนาะ
ครับผมใช่
ของพี่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นช่าง
เป็นช่างเนาะอ๋ออันนี้ก็มากับลูกน้องของแกนะครับเนี่ย
ครับผมใช่ ครับ
นั่งกินข้าวก็ซื้อ มาเยี่ยมมาเยียนผมมา เล่นกับผมที่บ้านก็ พาซื้อส้มตำมากินที่บ้านผม ชวนผมกินด้วยแล้ว <laughs> ส้มตำปิ้งไก่
สวัสดีครับไอ้
เออปิ้งอ้าวโอเค ข้าเฮ็ดอันนี้อยู่ครับ เออข้าเฮ็ดอันนี้อยู่
เอฟ ซี เอฟ ซีแต่น้อย
ขี่รถเรียนมานะเลยมาว่าว่าจะมาหาไอ้ซื่อๆนะ
เตี้ยเตี้ย
ครับ
เออกินข้าวเย็นหน้าไปละกินว่าเขา
มากินข้าวน้ำกัน
กินแล้วครับกินแล้วครับ
ครับครับครับผมเออ
ว่าเป็นหยังครับ
ครับสั้นละ
เดี๋ยวฝาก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 ช่องจะโดนจะโดนปะน่ะ
บอเป็นหยังครับฝากเลยครับพี่ฝากเลย
มันบ่ เออฝากช่องไอ้ บ่าวปากแฟนเพจ Channel
บอ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
ครับผม
กำลังหัดทำเด็กทำใหม่
ครับผม
ฝากให้กำลังใจกันหน่อย
ครับ
นะครับ
ครับผมครับผม
เอฟ ซี ตัวจริง
ครับผม <laughs> ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ วันนี้ที่มาเลี้ยงปิ้งไก่ส้มตำนะครับ ขอบคุณมากครับ
เอา นั่งกินเลยครับนะอัน
ครับผมขอบคุณ
มาพ่อ
ครับครับ
มากินพ่อเป็นพิธี มันสิมันสิหลุดใส่หัวมันเนี่ย
อ๋อเพราะยังมันดังดูแล้ว
นี่เนี่ย
เราไม่เออเอาขากล้องก็มีนี่วะ
ไปเลยก็มา
เอามาอยู่ ขากล้องก็มีอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวขากล้องก่อน จับจับไว้ให้หน่อยเดี๋ยว ไปเอาขากล้องกัน
อันนี้เด็ดเนาะ
เด็ดดิ
ใช่ไหม
อร่อยเลย
มะม่วง
คือที่เจ้าของร้านมาถามหาผมบอก
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
แม่น
เขาไม่รู้
เขามองอยู่ว่ารถ
พ่อจัก
<laughs> รถใคร
เออมาได้บอกเพิ่นฟังเนาะ
ครับ
มาซื้อมา สวนอาหารกินเขาเจ้าจักผมจ้ะ
อ๋อ
เขาเขาน่าจะมีสงสัยอยู่แหละรถน่าจะคุ้น
อืมเขามองอยู่ว่ารถใคร
พอผมบอกเพิ่นอยู่ว่ารถคันนี้ อ่าเป็นเป็นของผม
อืม
ผมเห็นรถคันนี้มาน่ะ เห็นรถคันนี้มาซื้อแสดงว่าแม่นนะ ผมบอกอยู่
ครับ
บอกบอกเพิ่นฟังอยู่บอกเจ้าของร้านฟังอยู่
อร่อยร้านเนี้ย
ผมจับยัง
มาได้ละมาเดี๋ยว
ต้องจำ
ต้องแจ่มปะ เออซื้อมาครั้งแรกมันจะไม่แจ่มเลย
ไม่ได้ตั้งเลย
ไม่ได้ตั้งอะไร เราไม่เป็นอะ
ผมเพิ่งนั่งตั้งให้เมื่อกี้
ซื้อมาเป็นปีแล้วยังไม่ได้ทำอะไร
อื้อหือ
แสงได้แสงได้ แสงได้
เป็นปลา ข้าวสีเขียวดีนะ
อืม
ได้ได้สีขาวด้วย
ฟิวได้เลยนะเนี่ย ฟิวได้ มุมก็ได้โอ้โหได้ทุกอย่างเลย
สุดยอด
น่าจะตั้งตั้งนานแล้วนะสิ
ได้ อาจจะให้ไอ้แบงค์ยืนถือเหมือนเดิม
อืม
มากไปไง นั่งกินน้ำกันนะ
อ่าอ่า
ต้องจะไปเขาเนี่ย
เอาไปป่ะ
อ่าหันไปทาง
อืม เอาเลยป่ะ
อืม ลง อืม ลง ข้าวเหนียวอ่ะอืม เห็นไหม
เขากินน้ำแน่ เดี๋ยวไปหาในเอยในอันเออ นั่งทาแบบเออแล้วนั่งทุกมือแบบ <laughs> นั่งตรงเนี้ย ได้แซมปะ
เอาเลยพี่
ก็มองสุดยอดเลย
อืม ขาแข้งแข้งอะไรนะหน้าแข้ง
ชิ้นนี้ใช่ไหมชิ้นเนี้ย
อ่ายกยก ยกอาหารขึ้นด้วยในภาพภาพนิ่งจะได้ไปไปนั่งกันหน่อยเออ อ่าอ่าอ่าอะไรกันทางนั้น
<laughs>
อ่า
ครับ
โอเค
ลูกปกลูกปก
ภาพนิ่งเผื่อได้ลงอะไรจะมีชุดนี้
อืม ไก่ย่างกาฬสินธุ์อร่อยอ่ะ
ยิ้มเลย
จะซื้อนั่นมาปะคาราบาว
ไม่ได้เปิด
เบียร์ เรือมันก็ไม่มีหรอกที่ร้าน เขาคว่ำ
มีวัยรุ่นมาไม่ใช่เหรอนะเลย
อืม
มีวัยรุ่นมาไม่ใช่เหรอ
อืมไปแล้ว
มาถามทาง
ทำทางเข้าไป
มาถามทาง อืม
ถามว่าอะไร
ไม่ใช่มันจะแวะมาดูเฉย
เออ
เขิน
อืม
จะแวะมาหา
มาถามทางกันเถอะมั้ง
มาถามทางแล้วก็ไป
มาถามทาง
อืม
ก่อนจะมาถามก็วนวนรอบๆนึงแล้วก็มาถาม
เห็นเห็นในอันไหมครับเนี่ย
บอกว่าอย่าตอบนี่บอกว่าถนนนี้ ไม่เห็นไปไหนมันอยู่อยู่นี่ตั้งนานยังไม่เห็นไปไหนจะบอกว่านะ
อืม
โดนอีก
โดน
นี่ก็ ทำดี
จำเลย
เยอะๆนะอร่อย
อืม ตีนไก่
กินเจ้ากินให้หลาย
กินนะพ่อเนี่ย
อ๋อ ก็ยับเจ้ายับอร่อยกินเยอะๆ
ไม่กินปลา แม็กกินปลาเยอะมั้ย
อืม
ส่วน
แถวทางนั้นก็เคยไปเที่ยวอยู่แถวทางชุมแพไปแถวภูผาม่านผมก็เคยไปอยู่
อืม อืม
นั่นน่ะมองนั่นน่ะผมไปถ่ายคลิป
เห็นวะ
<laughs> แม่น
อืมไปไปโดนยังน่ะ
ไป ว่าผมไปมาหลายทางชุมแพ
เห็นวะ
ถ่ายคลิปอยู่ขอนแก่นก็ไปมาว่าละห่างเส้นทันผมก็ไปชาวบ้านพี่
อืม
ภูผาม่านผมไปโดนแล้ว
ครับ
หลายมือเลย
ไปกับผู้ใดอ่ะ
ไปครับอันพี่ต้อมครับ
อ๋อกับไปต้อม
ครับ ต้อมพาไป แต่ว่ามันนั่นคล้ายๆอยู่ดอก ไป มันจะภูเขา <laughs> ขี่รถ ขึ้นไปเขา เขาเจ้าแก่หินมา หมองเขาเจ้าละหมองเขาเจ้าระเบิดหินนะ
อ๋อ
<laughs> แม่นภูผาม่าน
โอ้มาก
ของพี่บ่เคยไปบ่
เคยไปครับ
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนมันบ่มีสถานที่ท่องเที่ยวเท่าไหร่
อ๋อครับอืม
ส่วนมากผมจะอยู่ไอ้ ภาคกลาง
อืม
ภาคกลาง
อืม
เต็มไว้แล้วกล่อง ชาร์จแป๊บเดียวเต็มแล้วแบตเตอรี่อ่ะ
ว่าตัวบ่ผมชาร์จวันเต็มเนี่ยแต่ว่าผมชาร์จเท่าเดียวมึง
บอก
ครับแม่นผมชาร์จแบบ มันก็พอเล่นได้อ่ะพอถ่ายได้
อืมอืม
สักสิบนาทีสัก สิบเอ็ดสิบสองนาทีครับแต่ชาร์จเต็มมันก็เป็นชั่วโมงนั่นแหละ
ยังจังเลย ไอ้เลยเนี่ยต้อยเนี่ย เออ เอฟซีทั้งนั้นเลย
เอามันขี่ผู้นี่ขี่รถนี่มาบ่
อืม
เดี๋ยวต้นนี้
ฮะ
ท่าน
ผมนั่งรถนี้มากกว่าไม่นาน
แต่ก็ติดคนมาไม่ได้
อืม
ใช่
คนมันหลาย
ครับอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนหลายอย่าเพิ่งเข้ามากันมาสั่น
เออ
คนหลายอย่าเพิ่งเข้ามา
ผู้บอกกันละ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เพื่อนไปก่อนมาสั่น
เออเอาจักหน่อย <laughs> ว่าอะไรว่าก็ว่ามันได้
แต่ที่จริงแล้วไม่ได้โทรเลย
อืม
เอามายกให้เฉยแก้เขิน
เออ
ยกเลย
อืม
เออ
โทรศัพท์ เหมือนเหมือนจะโทรแต่ไม่โทร
เออ
อืมมันก็
ทำอ่างเนาะก็โยกขึ้นเพื่อ ถ้าผู้เวิงก็พี่ก็จะว่าเออมาธุระ เราก็กลับ <laughs>
เจอตัวจริงแล้วอย่างเงี้ยเหรอ บ้านหลังนี้แหละวางระเบิด
แอบเยอะ
อืม
แต่ยิ้ม
แซ่บบ่โอ้ตัว
ผู้ใดขโมยกางเกงเจ้าไปน่ะ
ยอดเลย
ผู้ใดขโมยกางเกงเจ้าไปอ่ะ
นะครับ จักผมบ่ฮู้เอิ้นครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกผมก็บ่ได้ใส่ดอก
ฮะ อืม
ให้เขาไปโลด
ก็บ่ได้ก็บ่ได้ไปต่อยมวยแล้วเนาะ
ครับ
เอาเกงกำลังเกงไว้
เออกำลังจะต่อยมวยพอดีเลย
เอาหนมไปด้วยนะ
อ่า
ดื้อนะ
อืม
ก็ ยกเลิกไปแล้วไงของใครนะ ยกเลิกต่อยมวยไปแล้วก็จะเป็นกินแล้ว
เออแม่น
กินวันที่เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามชั่วโมงไหน
แข่งกับใครนะ
อุดรนะพี่
ไอ้สถานห้างวะ
กับประธานห้างเตี่ย
แม่นครับ
แข่งกับประธานห้างเลย ประธานห้างเป็นที่จังหวัดอย่างฮะ
ไม่รู้วัดที่
นครพนมครับ
หืม
มันไปแข่งกับวัดที่
นครพนมครับ แถวนครพนม
นครพนมนะ
เดี๋ยว ด้านห้างนี่อยู่ไสอยู่บ้านแพงบ่
แม่น แถวบ้านแพงครับ
เออแถวบ้านแพงว่ามันบ่นั่นแถววัดคนบ้านแพง แล้วไอ้ทิศมันอยู่ไส
คิด
เฮ้ย